โอ้ ความเร็วของหมูป่าเร็วเกินไปถ้าเราไม่ระวังไม่กี่นาทีเราจะถูกเขาไล่ตามแน่นอนต้องคิดหาทางแก้ไขให้ทันทีนะ เฮ้ยเหนื่อยมากเลยฉันไม่สามารถวิ่งต่อไปได้แล้ว มันจะเป็นไปได้ยังไง เอ่อเราจะตายที่นี่เหรอ แม้ว่าจะตายก็ไม่ควรก่อกวน ต้นไผ่เป็นอันขาดนะ ฉันวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว พอเธอ ฉันเป็นภาระไม่ต้องสนใจฉัน คราวนี้ อะไรกันแน่นะเธอ ถ้าฉันจะหนีไปก่อนแล้วฉันรอดเองคนเดียวเนี่ย ใครบอกว่าฉันจะรอดคนเดียวอ่ะ มา คริสตัน หุบปากนะเดี๋ยวถ้าหนีไม่ได้เราจะลองดู อ๋อโอ้ ผ่านเท่าในหมู่บ้านเก่าไว้ว่าถ้าเจอหมูป่า เป็นฝูงเนี่ย แม้ว่า หมูป่าจะน่ากลัวแต่มันก็ถือว่า มันจะกลัวหมานะ ถ้าไปอยู่เป็นกลุ่มหากมันอยู่คนเดียวมันก็กลัวเพราะเพื่อนของมันไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่สามารถจะ มาทำอะไรเราได้ สุนัขป่า เราต้องขวางมัน เอา ฮะเขากลัวเหรอ เอาละ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่กล้าเข้าไปก็ออกไปเถอะไอ้ อ้าว ไม่ไหวแล้วโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว คริสตันคุณเจ็บไหมมีที่ไหนเจ็บหรือเปล่า เออคุณไม่เป็นไรนะ แต่ว่าหมูป่าอาจจะกลับมาได้อีกนะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยนะ เออรอให้ฉันเอาขวานมาก่อนแล้วเรารีบกลับไปที่เต็นท์ ดีนะที่ขวานไม่เสียหายเฮ้ เฮ้ย ทำไมยังกลับมาอีกอ่ะไอหมูยักษ์นี่ อ๋อเข้าใจแล้ว มัน มีแผลเหรออุ้ย มันน่ากลัวมากนะมันโกรธเหรอ เขารู้ตัวว่ามันอันตรายเขาต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดนะนะ นั้นก็ลองรับขวานของฉันไปซะ วันนี้แน่นอนว่าไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่จะเดินทางกลับนะ ฉันต้องเอาหมาป่านี่กลับไปด้วย ไปหนี คริสตัน คุณกลับไปแคมป์ก่อนเถอะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ดีมาก เราสามารถดึงสุกรป่าไปที่นี่ เอา ต่อไป ถึงเวลาเหมาะสมที่จะใช้ยุทธวิธีแล้ว ความสามารถของ จระเข้ บ๊ายบาย การประสบความสำเร็จ ความเร็วของจระเข้ถูกใช้สำเร็จมีอายุใช้งานหนึ่งวัน ไม่คิดว่าเราจะมีพลังขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้าเรายังวิ่งต่อนี้ฉันจะต้องเพลียจนตายแน่เลย เอ้ยการ์ดอันนี้มีอายุใช้งานเพียงหนึ่งวันนะแต่ด้วยร่างกายฉันเนี่ยไม่สามารถ วิ่งได้เกินสามนาที โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยฉันควรจะหยุดแล้วนะสุนัขป่าควรจะ ไม่ตามมาแล้วล่ะ